เราจะรอดไหม ผมจะทำเพื่อทุกคนเองนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่สุพรรณบุรีเนาะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเรามีภารกิจก็คือ
คุณยิม
เราจะรอดไหม ผมจะทำเพื่อทุกคนเองนะครับ เราจะไปถวายเทียนพรรษากัน ฤดูกาลนี้มันเป็นฤดูกาลของวันอาสาฬหบูชาคาบเกี่ยวต่อกับวันเข้าพรรษา ครั้งนี้เนี่ยเราจะได้ ทำบุญนะครับ ถวายเทียนพรรษาร่วมกับคณะของคนตื่นธรรมอาจารย์เบียร์ด้วยเนาะ เราแวะทานข้าวกันที่นี่เนาะครับ เราก็อยู่ที่ร้าน Little Hut นะครับผมเป็นร้าน Little Hut คืออะไร กระท่อมเล็กๆนะ รออาหารอยู่ตอนนี้ก็เลยมาเดินเล่นนะครับ ไหนคุณปุ๊กมาดูมาเต้นซิว่า Little Hut เป็นยังไงโอ้ บังคับ มาเรามาดูสวนน้ำลำธารครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำให้ทุกคนดูลำธารตามภาษา ชาวบ้าน อ๋อจริงๆด้วยวันนี้เราก็มาในธีมป่า เพราะว่าเราอยู่ในวันของอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษา มีความเกี่ยวข้องกับป่ายังไงคุณปุ๊ก อธิบายคุณผู้ชมซิ
ไม่เราต้องพูดให้ถูก เป็นวันที่พระอริย
อย่า search Google วันนี้ผมอยากชวนทุกคนนะครับมาทบทวนความหมายของวันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษากันครับสองวันนี้เป็นวันที่มีความสำคัญมากในพระพุทธศาสนาของเราครับ วันอาสาฬหบูชาตรงกับวันเพ็ญขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน แปด เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมครั้งแรก หลังจากตรัสรู้มาแล้ว สอง เดือน ธรรมที่แสดงนั้นมีชื่อว่าธรรมจักรกัปปวัตนสูตร สาระสำคัญของพระธรรมเทศนานั้นคือ ทางสายกลางที่ไม่สุดโต่งไปทั้งการทรมานตนและการเสพสุขจนเกินพอดี พร้อมกับทั้งอธิบายหลักอริยสัจสี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธและมรรค เมื่อพระอัญญาโกณฑัญญะฟังจบก็ได้ดวงตาเห็นธรรมกลายเป็นพระสงฆ์รูปแรกของโลก เพราะฉะนั้นวันอาสาฬหบูชาจึงถือเป็นวันที่พระรัตนตรัยครบสามคือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ถือเป็นจุดเริ่มต้นของพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง และในวันถัดมาก็คือวันเข้าพรรษาครับ วันเข้าพรรษาเป็นวันที่พระสงฆ์จะเริ่มจำพรรษา พักอยู่ประจำที่วัดตลอด สาม เดือนในช่วงฤดูฝน ตามธรรมเนียมที่ผ่านมานะครับตั้งแต่สมัยพุทธกาลเพื่อที่จะไม่ให้พระสงฆ์เนี่ยเดินทางไปรบกวนชาวบ้านในช่วงฤดูเพาะปลูก และยังเป็นโอกาสให้ภิกษุเนี่ยได้ตั้งใจศึกษาและปฏิบัติธรรมอย่างต่อเนื่อง ส่วนญาติโยมเองก็ถือเป็นช่วงที่ได้เจริญกุศล เช่น ถวายเทียนพรรษา ถวายพระอาบน้ำฝน หรือทำทานรักษาศีลในช่วงนี้ครับ เพราะฉะนั้นวันอาสาฬหบูชาจึงเป็นวันแห่งการเผยแพร่ธรรม ส่วนวันเข้าพรรษาก็เปรียบเสมือนช่วงเวลาแห่งการได้ปฏิบัติธรรมนั่นเองครับ ทั้งสองวันนี้ก็สะท้อนให้เราเห็นว่าศาสนาไม่ได้เริ่มต้นจากความเชื่อ แต่เริ่มต้นจากความเข้าใจ และไม่ได้อยู่แค่ในวัดแต่อยู่ที่ว่าเราจะนำธรรมะนั้นมาใช้ในชีวิตของเราได้แค่ไหนครับ อาหารมาหรือยังนะครับมาเร็ว
Sunlight dances through the blinds today. The rhythm of the clock just fades away.
ค่ะ
เฮ้ยเปิดได้แล้ว แต่ยังไม่ลงดีกว่า ร้อน
เทียนพรรษามาถวายพระอาจารย์ครับ เพิ่งจะมีวาระโอกาสวิ่งเข้า
และในมหาสมุทรจะมีสัตว์ใหญ่อยู่ สัตว์ใหญ่คือ ปลาขนาดใหญ่ ถ้าในพระบาลีท่านใช้คำว่า เมื่อท่านตั้งสัจจะอธิษฐานอย่างนั้นไปเสร็จปุ๊บแล้วไม่
คุณหมออ่ะการ์ตูน คุณอันนี้ฉันให้คุณอ่านให้จบ
โอเค ให้แซงหน้าเล่มเขียวเหรอ
เมตตาเจโตวิมุตติปัญญาเจโตวิมุตติ เบิกบานเป็นสุขพ้นทุกข์สุขกายสุขใจปลอดภัยหายห่วงฮู้
คุณคุณไปเปลี่ยนชื่อเป็นเจโตวิมุตต์มั้งดิ
คุณวันหลังเราต้องมาเองนะวันนี้
เจมเจโตวิมุตต์
เขามีหลายอย่างมากเลยนะ เดี๋ยวให้นัดหลวงพ่อก่อน
นัดหลวงพ่อเลยเหรอ
ถูกฮัลโหลหลวงพ่อ
ช็อตหลังช็อตแล้วคุณเจมส์เยอะด้วย
นี่กำลัง นี่คือเป้าหมายของเราเราไม่รู้นะคะว่าอยู่ไปตรงไหน เฮ้ยคุณเจมส์ หนูทุ่มเทนะคะคุณเจมส์ แล้วสิ่งที่เขาให้หนูมาทำคืออย่างนี้ค่ะทุกคน อย่างกับอควาแมน
Sunlight dripping through the blinds today, casting shadows.
เราก็อยู่กันที่หนองม่วงลพบุรี เรามาพาอาจารย์มาดูที่ดินนะครับ ที่อาจารย์อาจจะใช้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมในอนาคต เข้ามาในป่าลึกมาก เป็นกำลังใจให้ด้วย นี่คือการใส่ชุดทำงานเดินป่าครั้งแรก
ไม่คุณเจมส์ชุดจุ่มน้ำป่าแล้วดูชุดนี้สิคะคุณเจมส์แล้วดูชุดนี้
นี่ดูน้อง น่ารักมาก
ชุดไทยเลยค่ะ
นี่ถอดชุดเลยนะเนี่ย เมื่อตอนเช้ามาเป็นชุดเขียวเลย
ใช่
นอน สรุปก็คือต้องเดินเข้ามาอีกหนึ่งกิโล ขาเข้าไม่เท่าไหร่ ตอนนี้เวลาหกโมงกว่า คิดถึงขาออกที่ไม่มีไฟด้วย หนูเข้าไปอยู่ในนี้ได้นะ หนูก็คือที่หยดอะ ที่หยดภาคสี่เนี่ย เร็ว ไปเร็ว
ภาคสี่
นำแสดงโดยชื่ออะไรนะ
เฟียสค่ะ
ชื่อจริงอะ
ภาวินีค่ะ แสดงคู่กับคุณชลทาน
ที่หยดภาคสี่แสดงนำโดย
แสดงคู่กับคุณ คุณชลทาน
เฟียสภาวินี
ชอนทานเป็นพี่ยักษ์
ถ้าเป็นพระเอกไง เออ เป็นพระเดชไง
เป็นแย้ม
เป็นแย้มอะ
โอ้ยแย้มยังดูดีไปมันต้องเป็นไอตัวดำอ่ะ
แย้มจากแย้มจาก
เออตัวดำมันชื่ออะไร
ไม่เป็นแย้มจากเรื่องสุดแค้นแสนรักนะ
สุแขะดิ
มันเหมือนมีน้ำยอกอกกูมันเจ็บอยู่ในนี้
เจจ้ะ แย้มอยากไรรางเจ แย้มอะไรอ่ะ
เปียไม่เห็นอ่ะใบไอ้นั้น
หนึ่งสองสาม
เจจ้ะ แย้มอยากได้ร่างเจ
อย่าคิดเดี๋ยวอาจารย์ตกใจ
แค่เนี้ย
Sunlight dripping through the blinds today, casting shadows where our secrets lay. Your touch is honey melting slow and fine. This afternoon.
เดินไม่ทันอาจารย์อาจารย์คือเดินเร็วมากเดี๋ยวผมจะติดตามอาจารย์ให้นะครับทุกคนอย่าเพิ่งไปไหนนะ
อาจารย์แบบโอ้โห
เชื่อมต่อในการไลฟ์อาจารย์ได้อย่างไม่ค่อยสะดุด
ไม่ ต้องบอกเลยว่าถ้า
กิ้งกือ
ถ้าพระอาทิตย์ตกเนี่ย
อุ้ยอุ้ย
เดินเข้าทางนั้นอาจารย์บอกว่าเย็น
คุณจิม
ไม่มีไม่มีจ้ะเดินผ่านได้เลย
ช้างช้างมันต้องช้างมันต้องกอไผ่มันต้องแหวกหมดแล้ว
ดมดูค่ะ
ร้อนเหรอ
ไม่ร้อนเลยครับ
แต่เย็นนะเนี่ยพอเราเดินมาถึงตรงนี้เย็นเลย
อาจารย์ขายาวครับอาจารย์คงข้างหลังเขาขาสั้นกันส่วนใหญ่
อุ้ย คุณน้องน่าสงสารสุด
ท่วมก็มีบึงบัวเลยอาจารย์
สนุกไหม
สนุกมาก
พี่น้องสนุกไหมจ๊ะ
สนุกมากเลย
พี่น่าพาพี่น้องน่าจะไปไหมล่ะ
ขึ้นไปข้างบนเลยเหรอ มังกี้มาลงมานะ
คุณตามคุณเจมไม่ทันคุณเจมไปไวมาก
เฮ้ยคุณเจมเขาขนาดร่างกายเขาปวกเปียกนะเฟิร์นเฟิร์นต้องตามเขาให้ทัน
แล้วก็ชุดคุณน้องมาเดินป่าวันนี้
ทำไมไม่ทันล่ะทำไมตามอาจารย์ไม่ทัน
นี่คือท่าคุณน้องเดินนะคะ
ดินทะรวมสวยมาก สวยไหม
Sunlight dances through the blinds today. The rhythm
เย็นจนแบบน้ำค้างลง
โอ้โห
สุดเซ็กซี่
ทุกคนทุกคนอยากดูหลังผมไหมว่าเป็นยังไงทุกคน
ทีนี้คือเซ็กซี่เซ็กซี่หมดแล้ว โอ้โห
ทุกคนให้กำลังใจ และนี่ส่องหน้าตัวเองทำไม
งงเลย
โอยูวันนะครับโอยูวัน โอยูวันบายหมอเสงนะครับก็คือช่วย
สารสกัด
ช่องปากและลำคอมีสารสกัดฟ้าทลายโจรมีลูกพลับญี่ปุ่นนำเข้านะครับแล้วก็ มีสารสกัดเยอะมากที่ช่วยป้องกันช่องปากและลำคอได้พี่ลิซ่าช่วยขายของเร็วๆเร็ว
ถ้าเริ่มรู้สึกแบบว่ามีเสลดหรือว่าแบบเริ่มแบบ คอแห้งอ่ะทุกคนฉีดไปนะนี่ เดี๋ยวให้ดู
อุ้ยนี่กดเลยตะกร้าครับ
นี่นะสารสกัดนะคะจะมีทั้งคาโมไมล์เนาะนี่
ดูเก่งมาก
มิ้นท์ด้วยมิ้นท์เนี่ยซึ่งรู้อยู่แล้วถ้ามีส่วนผสมของมิ้นท์มันจะทำให้อะไรชุ่มและเย็นถูกไหมเย็นสบาย
เจไม่บาย
บ๊ายบายเดี๋ยวไปเจอกันที่ปั๊มนะครับทุกคนเดี๋ยวจะไปคุยกันต่อ นู่นไอเออ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ชน
อย่าชนกั น ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่มาดูวิวเดี๋ยวเราจะไปปั่นเป็ดกัน เราจะรอดไหมเราจะไปปั่นเป็ดกับพี่หมีกัน ผมจะทำเพื่อทุกคนเองนะครับทั้ง YouTube แล้วก็ทั้งเอ้ยห้ามพูดอีกทั้งช่องดำและช่องแดง เฮ้ยคุณน้องมันมานั่งข้างหลังได้เนี่ย นี่ไงมันลงได้สาสี่คน
เดี๋ยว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  เดินหน้า
วุ่นวายมากทุกคนวุ่นวายเหมือนตายวันแรกอย่าพึ่งนะขอลงเรือก่อนเอื้อเอื้อ
เดินหน้าเลี้ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
ผักตบ
ผักผักตรง
พี่หมีไปทางนู้น
พี่หมีไปทางนู้น ทุกคนช่วยด้วย
พี่หมีไปทางซ้าย
เดี๋ยวเลี้ยวเลี้ยวไปนี้ทำไง
นี่ เลี้ยวไปยังไงทุกคนช่วยด้วย จะชนแล้วพี่หมี
ระวังค่ะด้านหลัง
อันนี้อันนี้เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาทำยังไง
ไม่มีกล้องหลังนะคะ
ทุกคนบนเรือลำนี้ไอ้นี่เป็นไหมว่ายน้ำอ่ะ
ไม่เป็น
ไม่เป็น
ระวังมันหล่นนะ
happy happy มากเลย
อยากให้อาจารย์มานั่งด้วยอ่ะ อ้าว
เฮ้ย
พี่หมี โอกแก๊กมาทีก็คืองงนะ
เฮ้ยเฮ้ย
นู่น ไอเออ
เฮ้ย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 ชน
อย่าชนกั น
เรือชน
พาผมไปด้วย อ่ะแล้วทำไมพี่ขับไม่ได้อ่ะ
ลงมาเลย
ถอยหลังก่อนถอยหลัง
พี่โมยกระโดดลงมา
อันนั้นคือ ต้องการให้คนกระโดดลงมาเหรอ ช่วยให้กำลังใจพี่หมีหน่อยฝั่งฝั่งอยู่ตรงนู้น ฮะ อะไร
น้ำกระเด็นมาแล้ว
เอาแล้วน้ำมันมาได้ไงอ่ะ
เรือรั่ว
อย่า
ช่วยด้วยเรือรั่ว
ช่วยด้วย เราจะไปถึงกันไหมทุกคนหรือเราจะได้ว่ายน้ำเข้าไป บ้านกระต่ายนะครับน่ารักมากเลยที่นี่ที่เนี่ยมันจะมีแบบมีบึงแล้วก็มีกิจกรรมเยอะมากถ้าตอนกลางวันมันจะมียิงเป้ามีอะไรอย่างเงี้ยมีถีบเรือเป็ดนะครับมีถีบเรือเป็ดที่นี่แล้วก็มีบ้านกระต่ายด้วย
ได้ค่ะ
คิดนานไหมเนี่ยเฟียสมันจะตลกมากกว่าถ้าเฟียสตกน้ำมันจะได้คอนเทนต์ด้วย
ไม่เป็นไรค่ะ
ไหนๆจะกลับบ้านอยู่แล้วอ่ะ
Sunlight dances through the blinds today.
วันนี้นะครับก็สามทุ่มแล้วนะเรายังอยู่กันที่ลพบุรีอยู่เลยนะครับวันนี้เนี่ยเป็นวันที่แน่นมากๆตั้งแต่เช้าจนเย็นตั้งแต่เช้านะเราไปทานข้าวกันเนาะเราไปถวายเทียนพรรษากันที่วัดกลางนะแล้วก็ไปดูที่นะครับไปเข้าป่ากันแล้วก็ปิดท้ายกันที่กิจกรรมที่ร้านอาหารเนาะถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ extreme มากนะแล้วก็มีกิจกรรมแน่นมากครั้งหน้าเนี่ยเราจะพากันไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามนะครับช่อง The James ไว้นะครับทุกช่องทางเลยนะครับผมเดี๋ยวครั้งหน้าเราไว้พบกันใหม่ครับบ๊ายบาย
Away. Feel the bassline in my veins so deep. This afternoon vibe.